สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ บี เอฟ Money Brief กับผมธนงขันทองครับ ธนาคารกลางของอินเดียได้ทำการลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายนนะครับทำให้ดอกเบี้ยของธนาคารกลางของอินเดียลงมาอยู่ที่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ ตามคาดของนักเศรษฐศาสตร์ส่วนมาก การลดดอกเบี้ยครั้งนี้น่าสนใจนะครับ เกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งทั่วไปของอินเดียที่จะมีขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้า แต่กว่าที่จะรู้ผลก็ต้องรอถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ก็ต้องดูนะครับว่านายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีจะสามารถกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยสองหรือไม่ การลดดอกเบี้ยครั้งนี้ของธนาคารกลางของอินเดียมีจุดประสงค์เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจรวมทั้งกระตุ้นการลงทุนในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ โดยที่เงินเฟ้อยังไม่ได้มีปัญหามากนักนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อสำหรับค้าปลีกนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมเนี่ยทำนายไว้อยู่ที่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อินเดียเนี่ยเศรษฐกิจของเขาเนี่ยมีความอ่อนไหวมากในเรื่องของราคาอาหาร ราคาของพลังงานหรือว่าน้ำมันรวมทั้งเรื่องของงบประมาณขาดดุลนะครับด้วยเหตุนี้เองทางรัฐบาลจึงมีการบริหารเรื่องนโยบายทั้งการเงินการคลังอย่างค่อนข้างนะครับที่จะมีความระมัดระวังนะครับเงินเฟ้อทั้งปีนะครับของอินเดียตอนนี้เนี่ยมีการคาดการณ์อยู่ที่ระดับ สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจาก ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องราคาระดับราคาของอาหารเนี่ยมีการลดลงด้วยซ้ำไปอย่างไรก็ตามนะครับธนาคารกลางของทางด้านอินเดียมีการทำนายคาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจ จี ดี พี ของอินเดียปีนี้จะโตที่ระดับ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงถือว่าอยู่ในระดับที่สูงในอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียของทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ เอ็น วาย Application และอย่าลืมกด Subscribe B YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ